คนที่เขาจะฟังเหมือนก็ว่าไปรอเขาน่ะ
อ๋อ ๆ ๆ
ไปเจอนะ อัสสลามุอะลัยกุม
อ๋อ โอ๊ย คุณตาพูดได้ด้วย อันนี้คือคำทักทายสำหรับมุสลิมนะคะอัสสลามุอะลัยกุม
ครับ
อัสสลามุอะลัยกุม นี่คือการทักทาย ถ้าแปลเป็นภาษาไทยคือว่า ขอความสันติสุข
อ๋อ
จงมีแด่คุณ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าฟังง่าย ๆ อะไรเงี้ยค่ะ
แต่เวลาเขาเขียนก็เขียน อัสสลามูอาลัยกุม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อัสสลามุ อุ๊ย คุณตาเก่งจังเลย คุณตารู้ รู้ละเอียดมากเลย <chuckles> ใช่ค่ะ คุณตารู้ไหม บางคนที่เป็นมุสลิมบางทียังเขียนผิดเลย <chuckles> แต่คุณตาพูดเมื่อกี้ถูกทุกคำเลยค่ะ ถูกละเอียดเลย แสดงว่าคุณตาศึกษาเหรอคะ หรือยังไงคะ?
ก็ เพื่อนของลูกสะใภ้นะ
ค่ะ
ก็ เขาอยู่ที่ มันเคยจะลืม เขามาหากันบ่อยเขาก็
ต่างประเทศเหรอคะ หรือว่าต่างจังหวัด?
ไทยไทยนี่แหละนะครับ
อ๋อ อยู่ภาคใต้ไหมคะ?
ไม่อยู่ภาคใต้อยู่ไอ้ มินบุรีนี่
อ๋อ กำ มีนบุรี
แถวมินบุรีแถว
มีนบุรี หนองจอกเหรอคะ?
ครับ
แถวนั้นมุสลิมเยอะเลยค่ะคุณตา
ครับ
แถวนั้นมุสลิมที่เป็น มุสลิมดั้งเดิมอะค่ะ ที่แบบว่าตั้งฐานครอบครัวแถวนั้นน่ะเยอะมาก
อืม
ค่ะ
อ๋อเป็นลูกหลานพระเจ้านี่เองถึงได้พูดพูดเพราะ
อ๋อ <chuckles> เขาเรียกว่า อัลเลาะห์ค่ะ อัลเลาะห์ก็คือ อ่า พระเจ้าในศาสนาอิสลาม
อืม
ค่ะ โอ้ คุณตาเก่งนะเนี่ย คุณตารู้ละเอียดเลย อัสสลามุอะลัยกุม ขอความสันติสุขจงมีแด่ท่าน แล้วถ้าหนู ถ้าหนูได้ยินคำนี้หนูจะต้องตอบว่า วาลัยกุมมุสสลาม ก็คือขอความสันติสุขจงมีแด่ท่านเช่นกัน
อืม
คืออันนี้คือแปลเป็นไทยนะคะ
ครับ
ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น อ่า คนต่างชาติ พวกต่างประเทศ อ่า ป คนดูไบ คนอาหรับ คน อ่า แถว แถวปากีสถาน แถวอะไรอย่างงี้ ที่เป็นมุสลิม หรือใครก็แล้วแต่ที่เป็นมุสลิมต่างประเทศอะค่ะ เขาก็ใช้คำนี้เหมือนกันเป็นการ
ครับ
เป็นการทักทายคำนี้คำเดียวเลยค่ะ
เป็นศาสนาที่ รักษาสุขภาพรักษา สุขอนามัย
ใช่ค่ะคุณตา
ที่หนึ่งใน ในโลก
ใช่ค่ะคุณตา
แม้ว่าจะทำอะไรก็ยังมีอะไรทรมานทำอะไร
ใช่ค่ะคุณตา โอ้ คุณตาเก่งจัง คุณ คุณตาหนูถึงละหมาดเลย
ก็ อาหารที่สกปรก ถามว่า ทำไมถึงรังเกียจหมู ก็ <chuckles> เขาพูดกันอย่างเล่นๆกับเพื่อนนะ
ค่ะ
ก็มันก็ดูสินะเหมือนพระเจ้าอ่ะขากเสลดแล้วมันไปกินอ่ะมันไปดูที่เนื้อมัน
อันนี้อาจจะแบบเพื่อนๆคุยกันใช่ไหมคะ
เพื่อน
<coughs> อ๋อ
เป็นมุสลิมคงไม่ทะลึ่งนะ
โอ้ค่ะค่ะ
เพราะพวกเอาของไม่ดีมาพูดนี่
อ๋อไม่ไม่ค่ะ คุณตา คุณตาไม่ต้องคิดมากค่ะ เพราะว่าจริงๆ หนูจะพูดยังไง เหมือน เหมือนที่คุณตาเดินผ่านเมื่อกี้ เราไม่รู้จักกันมาก่อนใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วอยู่ดีๆคุณตาก็เดินมาตรงนี้ <chuckles> แล้วคุณตาก็มานั่งตรงนี้ มันเหมือนกับว่าถ้าในความหลักของหนูอะค่ะ หลักทางอิสลามของหนูคิดว่า อันเนี้ยคือพระเจ้ากำหนดให้เราเจอกัน
อืม
เพราะอยู่ดีๆเราไม่รู้จักกันมาก่อนอยู่ดีก็มาอยู่ตรงเนี้ย แล้วคุณตาก็รู้จักอิสลามด้วย ค่อนข้างเยอะเลย แล้วก็มานั่งคุยกันถึงตรงเนี้ย มันเหมือนกับว่า <clears throat> พระเจ้าให้เราแบบมาได้คุยกัน แล้วก็มาได้ทำความเข้าใจกันเพราะอย่าง
ครับ
อย่างคุณตาเป็นพุทธใช่ไหมคะ
ครับ
หนูจะได้เข้าใจว่า อ๋อ คนพุทธบางทีเขาก็คิดกันแบบนี้ แล้วหนู
แต่ที่นั่นไม่ของผมนะหลักความเชื่อของผมนะผมจะถือว่าทุกศาสนา
ค่ะ
มีสอนให้คนเป็นคนดี
ถูกต้องค่ะคุณตา
สอนให้เป็นคนดีแต่สำหรับที่ผมมาในศาสนาพุทธเนี่ย
ค่ะ ถูกต้องค่ะ ค่ะ
ท่านสอนให้ดูความจริงคือว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยธรรมชาติเขากำหนดมา
ใช่ค่ะ
เรานึกถึงธรรมชาติจะมาผูกพันว่ายึดติดว่าไอ้นี่ของกู
อือฮึ
ไอ้นี่ของกูไอ้นั่นของอะไรเนี่ยพอเราตายไปแล้วเราก็เอาไปไม่ได้สักอย่างก็ไม่ให้ยึดถือไม่ให้เป็นทุกข์
ค่ะ อาค่ะ
สอนไม่ให้เป็นทุกข์กันนั้น
ๆ หนูเข้าใจค่ะคุณตา
ไอ้ส่วนอย่างอื่นเนี่ยเขาเอาศาสนาอื่นเอาความเชื่ออย่างอื่นมาปะปนให้
อืม ค่ะ
เหมือนกับศาสนาของคุณนี่ก็เหมือนกันนะ
ค่ะ
ท่านสอนมาอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้ไอ้คนมันมาแผลง
<chuckles>
ใช่ไหมครับ
ศาสนาสวย แต่ว่า
ครับ คนมันมาแผลง
เป็นที่คนเท่านั้นเองที่จะปฏิบัติแบบไหนแค่นั้นเองใช่ค่ะ
ครับ ครับ
ใช่ค่ะ คุณตาพูดถูกค่ะ
แต่ว่ามาแผลง อย่างอื่นก็ไม่เข้มงวดนะแต่อิสลามนี่เขาเข้มงวด ถือว่าดูถูก
อ๋อ
ใช่ไหม
แต่ถ้าเป็นหนูนะคะ หนูมีความรู้สึกว่า อย่างที่คุณตาพูดเรื่องหมูเมื่อกี้ หนูไม่ได้ ไม่ได้คิดอะไรเลยนะคะ หนูก็
ครับ
คือคิดว่ามันไม่ได้เป็นเรื่อง ทะลึ่ง หรือว่าเรื่องดูถูก หรือว่าเป็นเรื่องที่แบบ ก้าวก่ายให้ดูขำ อะไรเงี้ย ไม่ใช่นะคะ
ครับ
หนูมีความรู้สึกว่า คือ เอ่อ ศาสนาพุทธหลาย ๆ คนอาจจะคิดแบบนี้ แต่ว่าถ้าเขามาศึกษาของเราเนี่ย ศึกษาอิสลามอะค่ะ
แต่ที่ผมใจมุ่งมั่นเนี่ย
ค่ะ
หมายความว่าหมูเป็นของที่สกปรกที่กินแล้วก็เชื้อโรคมุสลิมไม่กินเลือด
ถูกต้องค่ะคุณตา ใช่ค่ะ นี่แหละที่หนูจะอธิบาย
มุสลิมไม่กินเลือด
ใช่
แล้วก็เพราะความสะอาดนี่หรือจะถือว่าต้องปฏิบัติทำอะไรก็ต้องมีการละหมาด
ใช่ค่ะคุณตา ถูกต้องเลยค่ะคุณตา
ก็ต้องบอกว่าถ้า
คุณตาอธิบายได้ดีกว่าหนูอีก หนูไม่รู้จะอธิบายยังไง <laughs> หนูจะ หนูจะ หนูจะสื่อแบบนี้แหละค่ะว่า เหมือนอัลเลาะห์บอกว่าห้ามกินหมู แต่บางคนไม่รู้ว่าทำไมล่ะถึงไม่กินหมู หมูคืออะไร ทำไมถึงไม่กิน มันก็คือเหมือนเนื้อปกติ แต่เขามีหลักว่า
มัน
เออ อิสลามไม่กินเลือด แล้วเขาก็บอกว่าเนื้อหมูมันมีความมีเชื้อโรค มีความสกปรก
มีเชื้อโรคมากินสกปรก
ใช่ค่ะ ซึ่งตอนหลังที่ว่าวิทยาศาสตร์เขาไป <chuckles> เขาไปตรวจอะค่ะ ก็คือมันมีเชื้อโรคจริง
แล้วก็หมาเหมือนกัน
ๆ ใช่ค่ะ
พออุจจาระมามันแต่ก่อนมันไม่มีส้วมใช่ไหมฮะ
ค่ะ
อุจจาระมาลุกขึ้นมาแล้วก็หมาก็ไปกินหมูก็ไปกิน
<laughs> ใช่
ทั้งหมูทั้งหมามันถึงเป็นสัตว์สกปรก
คุณตา
พระพุทธพระเจ้าก็เลยสัตว์ที่สกปรกไม่ควรเข้าไปใกล้มัน
ใช่ค่ะ
ไม่ควรไปถูกมัน
ใช่ค่ะ แต่ว่าถ้าถูกด้วยความไม่เจตนาบังเอิญก็ไม่มีปัญหานะคะ เราก็ล้าง ล้างเนื้อล้างตัวตาม ตามที่หลักกำหนดอะค่ะ แล้วก็ถือว่าเราสะอาด <chuckles>
ที่ขึ้นรถไฟมานี่ก็ข้าวเหนียวหมูปิ้งข้าวเหนียวไอ้
อ๋อ
พวกที่อิสลามที่คลองสิบเก้าก็ขึ้นมาลูกเขาก็ไปเที่ยวกุศลเดี๋ยวจะไปถูกหมูก็
<laughs>
ถึงจะเข้าเข้าใจเพราะหลานเนี่ย ทำไมถึงรังเกียจก็มันสกปรกนะ
อา แต่คุณตาเข้าใจ ละเอียดจังเลย เข้าใจละเอียด ถึงว่าเมื่อกี้คุณตาอธิบายเรื่องเนื้อหมู หนูว่าคุณตาเข้าใจละเอียดจัง <chuckles> เข้าใจในลึก ลึก ลึกถึงข้อมูลมาก ๆ เลย บางทีคน คนอิสลามบางคนยังอธิบายไม่ถูกเลย แต่คุณตา พอคุณตาอธิบายมาเข้าใจง่ายเลยว่า ใช่ เป็นแบบนี้ <chuckles>
มันกินมันกินก็สกปรก นอนก็นอนก็อุจจาระ เกือกกลิ้งไป
ใช่ค่ะคุณตา
แล้วก็ มันสะอาดตรงไหนที่จะไปกิน มันน่ารังเกียจจังก็มานอน ก็อุจจาระอยู่อย่างนั้น และยังหนำซ้ำยังกิน
<laughs>
สกกินก็สกปรก
หมูมันก็กินอุจจาระตัวเองเหรอคะ?
อุจจาระคนนี่แหละ
หมูเนี่ยเหรอคะ?
ก็กินอะไรไม่เลือก
อ๋อ อ้อ ๆ ๆ อันนี้หนูไม่รู้
ก็ที่ที่
อันนี้หนูไม่รู้
ที่ ที่เพื่อนผม เล่ากันนะ เดี๋ยวนี้ตายไปแล้ว
อ๋อ ค่ะ
คุยกัน ไปเรียนหนังสือก็เรียนอยู่ก็ มีเพื่อนอยู่คนนึง ก็ เป็นอิสลาม เขาเรียกเล่นกันไอ้บังไอ้บัง
ค่ะ <chuckles>
นี่ก็ คุยก็ถูกอกถูกคอมันก็มาคุยก็คุยหมด
ค่ะ
คือเราพูดไม่ไปดูถูกกัน
ค่ะ
ไม่ไปเย้ากันในเรื่อง ศาสนา
ค่ะ
ไม่เอา ไม่เอาพระเจ้า มาพูดในทางไม่ดี ในทางลบหลู่
ค่ะ
เราก็เลยคบกันได้ เขาก็ไม่ได้ว่ากันเรา แต่เขาเพื่อนบอก กูขอโทษมึงจริงๆนะ กูไหว้ พระของมึงไม่ได้ เขาก็ เอาก็จริงจริง
ค่ะ
เพราะว่า มี กฎระเบียบของใครก็ของมัน
ใช่ค่ะคุณตา
เราจะไปว่ากันไม่ได้
ใช่ค่ะ
เพราะว่า คนเป็นอิสลามแล้วมาหาไหว้พระไหว้เจ้า ก็ถือว่าไม่ได้ ไม่ได้ จงรักภักดีต่อพระเจ้าพระอัลเลาะห์
ใช่ค่ะ คุณ คุณตาหนูขนลุกเลย <chuckles> คุณตาพูดแบบ ลึกซึ้งเหมือนคุณตาเป็นมุสลิมเลย <chuckles> เออ หนูขนลุกเลย เพราะหนูไม่เคยเห็นคนพุทธที่จะเข้าใจ ได้ลึกขนาดนี้ แล้วมาอธิบายแบบนี้ หนูไม่ ไม่เคยนั่งคุยแบบนี้เลย หนูรู้สึกดีดีจังเลย
แต่ผมผมก็ นึกถึงอยู่เสมอนะ
ค่ะ
เขาเอา บางทีผมนึกถึงคำสอนของพระอัลเลาะห์เนี่ย ก็นึกถึงเสมอ คนเรามัน จิตกวัด อันอย่างนี้คือว่า คำสอนของท่านเราทำตามได้
ค่ะ
ท่านไม่หวง
ค่ะ
พระเจ้าไม่หวงให้ที่คำสอนของท่านที่จะไปปฏิบัติ
ค่ะ
อย่างคุณนับถือผมแอบนับถือเอาความสรรเสริญ พระอัลเลาะห์เนี่ยคุณก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะมา หวงผม
<laughs> ค่ะ ใช่ค่ะ ไม่มีสิทธิ์ค่ะ <chuckles> ไม่มีสิทธิ์เลย
แต่ถ้ามาดูถูกไม่ได้นะ
ค่ะ ค่ะ คุณตาพูดถูกค่ะ ถ้าเราไม่แบบว่าก้าวก่ายกันด้วยความหมิ่นกัน หนูว่าไม่มีปัญหา อยู่ด้วยกันได้แบบมีความสุข แต่บางคนก็เขาไม่เข้าใจ แล้วเขาไม่รู้ไงคะ แต่ถ้า ถ้าเขาเข้าใจแล้วรู้เหมือนคุณตา หนูว่า อยู่ด้วยกันแบบมีความสุขไม่ทะเลาะกันแน่นอน <chuckles>
แต่ก่อนนี้ก็ไม่เข้าใจนะเขา เขาก็เรียกผมพ่อพ่อพ่อ
ค่ะ
ไอ้ มันอยู่สุเหร่าอะไรนะ ก็ลืมแล้วไม่ได้เจอ กันตอนตั้งปี แต่ก่อนนี้ก็มาหากันบ่อย
ค่ะ
มาเขาก็เอา เวลาไปปฏิบัติอะไร ที่ผิดนี่ เขาก็สอนนะ
คุณตาว่า พูดว่าผิดเนียดเหรอคะ?
สุนีหรืออะไรนะ
อ๋อ ซุนนี ชีอะห์ อ๋อ ซุนนีค่ะ คือเขาจะมีลัทธิ ของซุนนีและชีอะห์ แต่โดยปกติในไทยเนี่ยจะเป็นซุนนีหมดเลย
อืม
ชีอะห์เขาจะ แต่จริง ๆ ถ้า ถ้า หนูไม่ลงลึกเกี่ยวกับชีอะห์แล้วกัน อันนั้นมันก็จะ ถ้าตามหลักที่ ที่ซุนนีคิดนะคะ ชีอะห์ก็จะไม่ใช่มุสลิม เพราะว่าเขามีการทำร้ายร่างกายตัวเอง นั่นถือว่าไม่ถูกต้อง มาทำให้ตัวเองเจ็บเนื้อเจ็บตัว นั่นคืออัลเลาะห์ไม่ ไม่ ไม่อนุญาตค่ะ ก็เลยถือว่าไม่ถูกต้อง แล้วก็ไม่ใช่มุสลิมที่แท้จริง แต่ถ้าเป็นซุนนี คือเราต้องรักตัวเองด้วย ไม่ทำร้ายตัวเอง อันนั้นคือการ การที่แบบเราดูแลตัวเองอย่างที่ อย่าง อย่างที่อัลเลาะห์กำหนดอะค่ะ นั่นคือการเรียกว่าซุนนี อ๋อ คุณตารู้จักซุนนี ชีอะห์ด้วย คุณตารู้ข้อมูลเยอะมากเลย
ก็คุย ไม่ได้รู้เท่าไหร่ละครับผม
อุ๊ยเยอะค่ะ เพราะอย่างบางคนยังเรียกคำว่าซุนนียังไม่รู้เลยว่านี่คือว่าซุนนี อัลเลาะห์ยังพูดไม่ถูกเลยว่าอัลเลาะห์
แล้วที่นั่นมีร้านอาหารฮาลาลไหม
ที่ไหนคะ
ที่พัฒนา
มีค่ะ ก็เพื่อนหนูที่มา หนูมาเฝ้าเขาเนี่ยค่ะ เขาเปิดร้านอาหารอิสลาม ค่ะ เขาก็ เอ่อ ก็เป็นอิสลามฮาลาล ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ค่ะ แต่ว่าช่วงนี้เขา <chuckles> เข้าโรงบาลก็ปิดร้านน่ะ ก็จะหากินยากนิดหนึ่ง แต่ส่วนใหญ่อย่างหนูเนี่ย หนูก็ทำกินเอง บาง บางครั้งแบบอยากไปกิน ไปอุดหนุนเพื่อนก็ไป
แต่ที่เพื่อนของลูกสะใภ้ผม
ค่ะ
นั่นมามันก็กินอะไรคือเขาได้แต่กินไข่
อา ค่ะ
ต้มไข่ต้ม
ค่ะ
ถ้าพูดถึงแกงเราไม่ใช้เราใช้น้ำมันพืชนี่เขาก็กิน
อืมค่ะ
แล้วก็ไม่มีไอ้พวกหมูพวกอะไร
อืม ค่ะ
นั่นมาเขาก็กิน
ค่ะ ๆ
มาเนี่ยเขาก็กินเขาก็กิน
ค่ะ ค่ะ จริง ๆ อ่า ถือว่าอิสลามเป็นเรื่องง่ายนะคะ แต่ถ้าบางคนไม่เข้าใจก็คิดว่าเป็นเรื่องยาก
หลายอย่าง
กินอยู่ง่าย ก็กินเหมือนปกติที่เมื่อกี้หนูนั่งกินน่ะ หนูก็ซื้อสะเดาร้านนี้กิน ก็กินได้เหมือนปกติ
ครับ
ค่ะ
ถ้าไม่มีอาหารที่เป็นพิษแบบนั้น
ใช่ค่ะใช่
ที่สกปรกอะกินได้
<chuckles> ค่ะ
แต่บางอย่างพวกไก่พวกอะไรนี่ถ้าพูดถึงว่าไม่ใช่อิสลามทำเขาก็ไม่อยากกินกัน
ถูกต้องค่ะคุณตา เพราะว่าถ้าตามหลักที่ถูกคือต้องเป็นอิสลามเป็นคน
ครับ
เป็นคน อ่า เชือดเอง
ครับ
เราถึงจะกินค่ะ แต่เดี๋ยวนี้หาง่ายค่ะ พอเข้าห้าง เข้าเซเว่น เข้าอะไร เขาก็จะมีเป็นแพ็กใส่ตราฮาลาลไว้
ก็มี
มันกินง่ายค่ะ
แต่
อยู่ง่าย <chuckles> ไม่ได้ยุ่งยากอะไร <chuckles> แล้วคุณตาเอาสะเดาไปกินกับอะไรคะเนี่ย
ยายก็ทำน้ำ
น้ำปลาหวาน
น้ำปลาหวานเป็น
อ๋อค่ะ
นี่คือรอ
เดี๋ยวยาย
รอรอตรวจ
คุณตาเหยียบมานิดนึงก็ได้ค่ะ ตรงนั้นร้อนแล้ว
ไม่ไม่ไม่เป็นไรครับ
<chuckles>